แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงอะไรทำอะไร
ให้กินมะเขือเทศ ดูดูดู
<laughs> หน้าตามุ่งมั่นกับการกินมาก คุณย่าบอกให้กินมะเขือเทศ คุณย่าบอกให้กินมะเขือเทศแต่ให้กินเป็นน้ำนี่ให้กินเป็นลูกเลย
อะไรร่วง
iPad เอ้ยไม่
อือหือ อือ อือหือ นาวกล้องมาถ่ายตรง ใกล้ๆตรงปาก ซูมมาตรงปากเลยอะ
ซูมก็เนี่ยแหละเอาเข้า
ก็เดินเข้ามา ใกล้ๆปากเขาเลยอะ
อร่อยไหมแลลี่
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับผม
อร่อยไหมครับไม่สนใจใครเลยตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียว
ปกติเจอ iPad นี่จะต้องเล่น iPad เฮ้ยมือก็เล่น iPad
ไม่สนแล้วครับไม่สนแล้วครับ อือหือ
แลลี่ลูกจะจริงจังกับการกินมากไปป่ะเนี่ย
ดูมัน
ต้องถือให้เจนถือไว้หน่อยนะเดี๋ยวเข้าปากนะครับคนเก่ง
ไม่เจนจิกไว้เจนจิกไว้
เออ
เอานิ้วด้วยเอานิ้วด้วย
เอานิ้วเจนออกมา นิ้วเจนออกมา
ไส้แห้งเลยอ่ะ
ไหนไหนดู
ให้ดูไส้แห้งเลย ไส้แห้งไส้กลวง ดูไส้สะเกี้ยงเลย
สุดยอด พอแล้ว